แท่งนี้ถ้าทะลุไปได้พี่อัยจะกดเข้า order buy นะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณแนวรับนะครับ เป็นบริเวณแนวรับแล้วก็ กราฟพยายามที่กลับตัวขึ้นนะครับ แล้วก็แท่งนี้นะครับเบรกแนวนะครับเบรกเก็บแรงเทขายได้หมดนะครับ ก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่จะขึ้นต่อค่อนข้างสูงนะครับ เบรกแนว sideway ที่มันกำลังวิ่งอยู่ตรงนี้นะฮะ หลังแท่งนี้นะครับพี่อัยอาจจะกดเข้า order buy ดูนะครับ ตรงนี้เป็นแนวรับนะครับ เห็นไหมครับ เป็นแนวรับนะฮะ อ่ะ ย่อไหม ต้องย่อนะครับ ถ้าไม่ขึ้นไปเขียวก็น่าจะเป็นแดงทิ้งไส้ล่างนะครับ ก็ พี่อัยก็เข้าออเดอร์ลักษณะนี้อยู่บ่อยๆ เมื่อวานนี้ก็มีตัวอย่างนะครับ น่าจะเป็นออเดอร์สุดท้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ที่อันนั้นมันจะเป็นขาลงนะครับ แล้วพี่อัยบอกว่า กราฟเบรกแนวนะครับ แล้วย่อมาหาแนวกดเข้าออเดอร์นะฮะ ถ้าไม่ขึ้นไปปิด เขียวนะครับ ก็อาจจะเป็นแดงทิ้งไส้ล่างแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มีโอกาสชนะสูงนะครับ ไม่น่ามีปัญหานะครับพี่อัยมองแล้วว่ามีโอกาสดีขึ้นไปสูงนะครับ ตรงนี้เป็นแนวรับนะครับน้องๆมองเห็นชัดเจนนะครับ แนวรับมองเห็นชัดเจนแล้วก็ มีการปรับตัวขึ้นนะครับ มาสร้าง sideway อยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เบรกนะครับ เบรกก็มีแนวโน้มไปต่อสูงก็กดเข้าเดอร์ไปนะครับ ก็วิเคราะห์กันง่ายๆแบบนี้นะครับ ไม่น่ามีปัญหาครับ ก็น่าจะ win ไปนะครับ เช้าวันจันทร์ครับน้องๆครับ ลากันที่หนึ่งออเดอร์นะครับ สวัสดีครับผม